สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอกกับพ่อใหญ่กำลังว่าสิพากันออกไปอันทงนาจ้าออกไปเบิ่งนาก่อนพี่น้องเบิ่งนาหม่องที่พ่อใหญ่ซื้อนั่นล่ะจ้าว่าหม่องว่าสิเฮ็ดบ้านนั่นล่ะจ้า อันได้ยินข่าวว่าอัน เจ้าของนาเก่านั่นเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วจ้าบัดนี้ก็เลยสิพากันออกไปเบิ่งนาจ้าพี่น้อง เบิ่งนาแล้วก็สิได้อันหารถหาหยังมาขุดดินถมดินจ้าไปจ้าพี่น้องออกไปเบิ่งนานำกันกับยายเอ๋จ้า หม่องที่หมู่ยายเอ๋สิถมดินเฮ็ดบ้านนี่ก็ห่างจากโตเมืองร้อยเอ็ดประมาณสิบห้ากิโลจ้ะพี่น้อง ขี่รถ ก็ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีนี่ล่ะจ้าแบบว่าขี่บ่ฟ้าว แต่ว่าก็เป็นถนนสี่เลนจ้ะพี่น้อง สะดวกสบายอยู่ดอกจ้า Yeah, no, I have to cut already.
Told she told you.
She tell me. พากันนั่นออกมานาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งเขาเจ้าอันสีขาวเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว นี่จ้ะทาง ลงจากถนนใหญ่มาจ้ะ ประมาณสองร้อยเมตรนี่ล่ะพี่น้องจากถนนใหญ่เข้ามาจ้ะ แถวนี้คนก็ออกมาอยู่ทงอยู่ทากันเมิดแล้ว มีเสาไฟมีไฟฟ้าผ่านพร้อมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ายายเอ๋มาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ยายเอ๋สิใช้โซลาร์เซลล์เอาจ้ะ
Yeah,
เบิ่ง
but
เออเดเบิร์น เบิ่งอันควันเขาเจ้าเผาเฟียงแหมจ้ะเขาเจ้าหลังจากที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว บางหม่องเขาเจ้าก็อัดเฟียงแล้วจ้ะพี่น้องนั่นอัดเป็นก้อนเป็นหยังหรอก้อนสิบสามบาทพะนะจ้ะทางบ้านพี่น้องก้อนเท่าใดจ้ะ พ่อใหญ่แล้วจำหน้าเจ้าของบ่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วไปตัวหน้าเขาเจ้า <laughs> นี่เอาแล้วนี่นี่ they have to cut the rice อันเจ้าของนาเก่าเป็นเกี่ยวเอาเขาไปแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ยายเหกับพ่อใหญ่ก็มาฮอดนาเจ้าของแล้ว เบิ่งผุนพ่อใหญ่แล้วสิย่างไปเบิ่งอัน แล้วสิย่างลงไปเบิ่งนาผุนจ้ะพี่น้องพูน นี่ ที่ยายเอได้ซื้ออันได้แดนต้นไม้พอดีเลยจ้ะพี่น้องตอนแรกหังย่านแต่บ่ได้ต้นไม้ต้นนี้อยู่จ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่เล่าอัน เล่าว่าถ้ามันได้ต้นไม้นำมันก็สิเป็นฮ่มแหมพี่น้องหมู่ยายเอก็สิเฮ็ดบ้านอยู่ซื่อต้นไม้นี่พอดีก็สิพอได้ให้เป็นฮ่มเป็นเงานะจ้ะ ได้พอดีพอดีพี่น้องนั่น อู้เหลียวไปเห็นตั้งแต่อัน หลักยายเอกับพ่อใหญ่เฮ็ดไว้นี่มาหาหม่องยายเอยืนนี่มันเป็นหลักแดนพอดีจ้ะ ที่ว่าให้เขาเจ้ามาล่างวัดพ่อใหญ่เรากำลังย่างไปเราย่างไปชมนาเล่าพี่น้อง เมืองอันห้อยเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวออกแล้ว ห้อยอันผู้เจ้าของนาเก่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวออกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งอันต้นยูคาลิปตัสเขาเจ้าก็ปลูกไว้ ปลูกไว้แต่ว่าห้อยเขาเจ้าตัดออกไปใช้ประโยชน์แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้มันเหลืออยู่ซุมมันงาน้อยๆแน่ๆยายเอ๋ก็เลยว่าสิบ่ตัดจ้ะ ยายเอ๋สิเอาไว้หาเทื่อยายเอ๋ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังซัวฮอดยามยายเอ๋เฮ็ด บ้านก็สิประมาณเป็นปีพุ่นล่ะพี่น้องปีหนึ่งพอดีล่ะเพราะว่ายายเอ๋สิถมดินให้มันได้หน้าฝนปีหกแปดก่อนจ้ะ อันซุ่มอัน งาอันยูคาลิปตัสก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยพอได้ไว้ถ้าเฮ็ดประโยชน์จ้ะพี่น้องหาเทื่อเฮาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ยคุณพ่อใหญ่เลาย่างไปพุ่น เห็นแต่เสือแดงๆพี่น้องเอ้ย เลามันคัก สมกับเลาอยากเฮ็ดนาอยู่พี่น้อง <laughs> ไปไปย่างไปเถอะ ยายเอ๋ย่างนำก้นพ่อใหญ่ลงไปสุดๆนาก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่เลาย่างไปก่อนยายเอ๋แล้วจ้ะ อืมดอกไม้ ดอกหญ้าธรรมชาติ บ้านยายเอ๋เอิ้นดอกขี้กากเด้นี่พี่น้องบ่บ่รู้ว่าบ้านหมู่พี่น้องเอิ้นดอกอิหยัง ดอกหญ้าดอกขี้กาก โอ้ยพี่น้อง คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยโอ้ยเฮ็ดนาซอยอีพ่ออีแม่เป็นเดือนก็บ่แล้วเป็นเดือนก็บ่ได้ขึ้นบ้านพี่น้องต้องนอนนาเด้ คิดพ้อคิดพ้อบรรยากาศเก่าๆซุมื้อนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆลูกยายเอ๋หมู่นี่เขาบ่รู้จักดอกพี่น้องนอนนาเป็นจั่งใดเขาบ่รู้ เขาบ่ได้สัมผัสแบบคือสมัยยายเอ๋ <laughs> พ่อใหญ่ทันทีได้ลงไปเก็บเอาดอกบัวอยู่สาหน่อยพี่น้องเอ้ย ยังว่า อันเขาเจ้าว่าอัดเฟียงก้อนละสิบสามบาทพะนะพี่น้อง ยายเอ๋สิอัดไว้จักสิบก้อนอยู่ดอก เอาไว้หาเทื่อได้ใช้อันเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยหมัก พุ่นพ่อใหญ่ ได้ดอกบัว ยายเอ๋กับพ่อใหญ่กะกลับมาจากทงนาแล้วจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว สุว่าสิฮอดบ้านจ้าพี่น้องไปแวะสองหม่องจ้ามื้อนี้ หม่องแรกกะอันหน้าอันปะอองจ้ะหน้าหน้าปะอองนี่สิอยู่ข้างกันกับหน้ายายเอ๋จ้ะบัดนี้ ยายเอ๋พาเอิ้นป้าอองเพราะว่าอันพาลูกสาวเอิ้นเนาะพี่น้องที่จริงเราก็อายุบ่ทันหลายดอกจ้ะธรรมดายายเอ๋ก็เอิ้นเราพี่อองได้อยู่บัดนี้แต่ว่าได้เอิ้นป้าอองเพราะว่าพาลูกสาวเอิ้นจ้ะ เราได้บักกอก ฝากยายเอ๋จ้ะพี่น้องยายเอ๋ก็เลยเสียวมาไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่ง บัดนี้อันเลยพากันไปแวะ ไปแวะเพื่อนบ้านอีกอันคนหนึ่งจ้ะ หน้าสิอยู่แดนกันจ้ะพี่น้อง อันหน้าหน้าทงนี่สิอยู่ทางหลังจ้ะอยู่หม่องซื้ออันที่ยายเอปลูกกอไผ่พี่น้องสิอยู่แดนกันจ้ะกับอันตรงที่ปลูกกอไผ่เนาะจ้ะอันถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนๆยายเอสิฮู้ว่ายายเอปลูกกอไผ่อยู่หม่องใดพี่น้องบัดนี้มื้อนี้เลยอันซื้อบักแตงโมไปฝากเพิ่นเนาะจ้ะแบบพ่อใหญ่เราอยากไปสวัสดีเพื่อนบ้านหั่นนะพี่น้องไปสัมพันธไมตรีเพื่อนบ้านจ้ะบัดนี้ไปเราเราก็เลยเก็บอันนี้ให้พี่น้องเก็บบักนาวเก็บบักนาวให้กับบักฮุ่งจ้ะแล้วการผักกาดหินแม่พี่น้องยังว่าได้มากกำบักใหญ่เลยจ้ะยังว่ามื้อแลงยายเอว่าสิตำบักฮุ่งใส่บักกอกแซ่บๆแล้วการข้าวเจ้าจ้ะพี่น้องข้าวเจ้าข้าวไหม้เพิ่งจะสีจ้ะข้าวปีนี้แล้วพี่น้องนี่ข้าวไหม้อยู่นี่นี่ล่ะอันยายเอกับพ่อใหญ่ออกไปนามื้อนี้ก็ได้แนวของฝากของต้อนจากเพื่อนบ้านจ้ะยายเอก็สิเอาของไปเก็บแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า